บริหารนะคะ มองตากันนะคะ ตาไม่กระพริบเลยนะคะ
คือตอนเด็กๆอันนี้อาจจะยังแบบยังหมองคล้ำไง
ครับ
ยังไม่มีออร่าในการที่เราจะมามีโอกาสได้เป็นนักแสดง
ตอนเด็กเรายังไม่ได้เริ่มดูแลตัวเอง
ใช่เรายังไม่ได้ดูแลตัวเองพอเราได้ใช้การนิเย่ปุ๊บเท่านั้นแหละ
อ่า ครับ
กลายเป็นผลัดผิวหมองให้เป็นผิวใสเลยครับ
อ่า
ก็เลยได้เป็นผิวใสแบบสกายกับนานิเลยครับ
ค่ะนะคะ
ใช่
สมเป็น Friend of Garnier จริงๆนะคะ ทั้งสกายทั้งนานิเลยนะคะ แต่ก่อนอย่างที่บอกนะคะว่าในสมัยก่อนอาจจะเป็นมีผิวที่หมองคล้ำนะคะ อาจจะไม่ได้มีผิวหน้าที่ใสนะคะ แต่ว่าเมื่อมาพบกับ Garnier Tri-Acid ของเรานะคะ ผิวหน้าก็คือว่าใสเลยนะคะ หยดผลัดผิวนั่นเองนะคะ แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ค่ะ ปกติไลฟ์สไตล์นี่ก็คือแน่นมากๆ ทุกวันต้องมีการถ่ายงานเอ่ยต้องออกแดดเอ่ยต้องไปผจญอะไรต่างๆ
ครับ
นานา
ครับ
นะคะ ถือว่าบางทีก็มีปัญหาผิวแหละ อย่างแบบสิวหรือว่าผิวหมองคล้ำจุดด่างดำมากวนใจบ้างไหม
ใช่เอาจริงๆมันอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้พอช่วงนี้แบบอย่างนี้ทำงานหนักหรือว่าเรา ออกกองตากแดดแบบฝุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้เกิดผิวหมองคล้ำเป็นสิวได้แต่ว่าพออย่างนี้ได้รู้จักการนิเย่ไตรแอซิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้แบบเหมือนเราได้เพื่อนใหม่เลยครับก็มาหยดผลัดผิวเขาจะมีตัวช่วยแบบ PHA AHA BHA นะครับช่วยเหมือนเป็นการผลัดผิวแบบอ่อนโยนด้วยทำให้แบบผิวเราแบบ fresh ใหม่ขึ้นมาเหมือนเราทำให้เราได้ผิวใหม่ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ พี่กายล่ะคะ มีปัญหาเหล่านั้นบ้างไหม
ครับก็มีบ้างนะครับโดยเฉพาะ ช่วงแรกๆที่เราเข้าวงการมาก็แบบยังไม่ค่อยรู้ว่ามันต้องดูแลตัวเองยังไงอะ
ค่ะ
สกินแคร์ก็คือแบบเพิ่งมารู้จักจากพี่ๆช่างแต่งหน้าว่าแบบเฮ้ยมันต้องบำรุงนะ
ค่ะ
ครับจนแบบได้มาเจอนะครับ Tri Acid Renew นะครับผมอย่างที่นานี้บอกไปเลยก็ตามชื่อเลยครับ Tri Acid ก็มีกรด3ตัว AHA BHA แล้วก็ PHA นะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็มี3 Ps นะครับที่ช่วยปรับสภาพผิวของเรานะครับทั้ง
ครับ
โทน texture นะครับผมแล้วก็
อ่า
tolerance นะครับ
ครับ
ก็ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้
ค่ะ
แข็งแรงขึ้น พร้อมสู้กับทุกอย่างรูขุมขนดูเล็กลงทุกอย่างแบบว่า
อ่า ครับผิวเรียบเนียน
ใช่ครับ perfect shine bright like a diamond ครับผม
ครับ <laughs>
นะคะแนะนำนะคะได้สมกับเป็น Friend of Garnier จริงๆนะคะ ถือว่าเป็น item แห่งยุคเลยนะคะสำหรับสายผิวใส สามารถบอกลานะคะ ผิวหมองคล้ำนะคะ รอยสิวจุดด่างดำได้เลยนะคะ เพราะว่าทั้งคู่ค่ะ นอกจากเป็น Friend of Garnier แล้วนะคะ ยังเป็นผู้ใช้จริงอีกด้วยนะคะสำหรับ
ครับ
Garnier Tri-Acid Renew นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่จริงนะคะ เดี๋ยวให้ทั้งสกายทั้งนานินะคะ มาทดสอบหน่อยดีกว่านะคะว่า Garnier Tri-Acid นะคะ มีผลลัพธ์อย่างไรให้เห็นสดๆกันกับตาไปเลยนะคะ ขออนุญาตเบิกน้องออกมาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาเบิกน้อง Garnier Tri-Acid Renew ออกมาเลยนะคะค่ะ น้องเดินได้เหรอคะเนี่ยอ๋อไม่ใช่น้องตั้งอยู่ที่โต๊ะค่ะคุณขานะคะอ่ะโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะคะ เนื้อเซรั่มค่ะของ Garnier Tri-Acid Renew นะคะ เราจะเห็นว่านะคะมันทั้งเหลวทั้งใสเกลี่ยแล้วบางเบาสุดๆ สบายผิวสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ หมดห่วงเลยของดีจริงๆอ่ะลองใช้ได้เลยค่ะ สาธิตได้เลยค่ะว่าใช้อย่างไร เอ๊ะเราเห็นเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้ขวดแบบนี้ใช้อย่างไรนะคะทุกคนค่ะ แบบนี้ค่ะถือขึ้นมา
แบบนี้นะครับด้วยดีไซน์ใหม่ด้วยครับที่แบบจาก Korea นะครับแล้วเราก็หยดเขาแบบหยดนวัตกรรมหยดแบบแม่นยำ
อ่า
นี่หยดผลัดผิว
ค่ะ
เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยครับจะมีปริมาตรวัดด้วยว่าแบบว่าเอ้ยเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่นานี้บอกไปนะครับดีไซน์ packaging นะครับจาก Korea นะครับทำให้ทุก
ค่ะ
drop เนี่ยมันหยดแม่นยำมาก อยากหยดตรงหน้าผากก็ได้หน้าผาก อยากหยดตรง
ค่ะ
ใช่
แก้มก็ได้แก้มเลย
ผมนึกว่า sniper อะ
ยิงตรงเป้า
ใช่ใช่แบบว่าแบบแม่นมากๆครับแบบเล็งโอ้โหนี่เดี๋ยวผมลอง
ค่ะ นี่สังเกตนะคะ พอหยดลงบนผิวแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าทั้งเหลวทั้งใสนะคะ
ซึมไวใช่ครับ
แล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมง่ายมาก
คือถ้าใครที่แบบไม่ชอบผิวเหนอะอะไรเงี้ยครับอันนี้บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับเพราะว่าเราก็แบบรู้สึกสบายผิวแล้วก็ออกไปใช้งานไปใช้ชีวิตได้ปกติสบายเลย
ๆค่ะ ค่ะ แล้วก็เคล็ดลับอย่างที่บอกว่าเป็นแพคเกจจิ้งจากไหนนะคะนันนี้เมื่อกี้บอก
จากโคเรียครับ
จาก Korea นะคะ ขออนุญาตให้ดูอีกทีนึงค่ะพี่กาย วิธีการกดวิธีการใช้ค่ะ กดตรงไหนอย่างไรจ๊ะ
กดที่ตูดนะครับผมแล้วก็นี่ drop ได้เลย
ค่ะ
ปั๊บ นี่แม่นยำมากและที่สำคัญนะครับที่ชอบไปกว่านั้นก็คือ
อ่ะ
พอมันหยดแบบว่าได้ตรงจุดเนี่ย มันจะแบบว่าไม่รู้สึกเสียดายบางครั้งแบบว่าเราใช้สกินแคร์ตัวอื่นแล้วแบบควักไปเยอะไปแล้วมันลงกลับไปไม่ได้
ใช้คำว่าขวา
ใช่ครับแต่อันนี้มันแบบ drop แล้วแบบว่าตรงมาเลยเป็น sniper อย่างที่นานี้บอกเลยครับ
ครับผม
โอเคนะคะอ่ะ Friend of Garnier นะคะ มายืนยันให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะ ของดีจริงๆนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันแน่นอนนะคะ โอเค เสียงปรบมือให้กับ Friend of Garnier ทั้งคู่หน่อยค่ะ ถือว่าเชิญทางด้านนี้เลยนะจ๊ะลูกจ๋าจ้า ทำอะไรกันสองคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะโอเคอ๋อมีการทดลองอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ พอหยดลงไปเสร็จปุ๊บนะคะโอเคขอรบกวนกระดาษโอเคค่ะใครมาหยด Garnier Tri-Acid Renew บนตัวดิฉันไหมคะอากาศนะคะโอเค
โอ้โห พี่ก๊อตก็ใช้ใช่ไหมครับเนี่ยขนาดเหงื่อออกเยอะขนาดนี้ยังดูใสเลย
ใช้เลย คุณพี่อย่าเพิ่งเอาไปแป๊บนึงนะคะ มีการทดลองหนึ่งนะคะอ่ะ
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้สัมผัสได้เห็นเนื้อสัมผัสไปแล้วนะคะว่าทั้งใสทั้งเหลวแล้วก็ซึมง่ายจริงๆนะคะ
ครับ
และอีกอย่างนึงคือไม่เหนียวเหนอะหนะ
ครับ
หนูไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างไรขออนุญาตหนูหยดลงบนผิวอีกทีหนึ่งและหนูลองทาอีกทีหนึ่งและหนูลองเอากระดาษซับมันแปะลงไปไม่มีติดขึ้นมาบนกระดาษซับมันอย่างแน่นอนนะคะทุกคนค่ะอ่ะลองดู อ่ะพี่นี้ช่วยพี่กายก็ได้เดี๋ยวให้พี่กายหยดแล้วก็พี่นี้ก็ช่วยสับดูว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าผลัดผิวหมองนะคะเดบิวต์ผิวใสแน่นอนนะคะสำหรับ Garnier Tri-Acid Renew ของเรานะคะ Friend of Garnier ของเรานะคะมาทดลองให้เห็นแล้วนะคะว่านะคะตัวของเขานะคะก็คือว่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างไรนะคะโอเค
แทบมองไม่เห็นเลยครับ
ใช่นะคะใช่
เพราะว่ามันซึมไปหมดแล้ว
โอเคนะคะเวลาเราทาลงไปนะคะทาลงไปที่ผิวนะคะมันจะซึมไวซึมง่ายอย่างที่บอกว่ามันไม่เหนียวเหนอะแน่นอนนะคะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับ
Friend of Garnier ของเราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ หลายๆคนค่ะอยากจะมาลองเป็นเพื่อนของ Garnier อยากจะมาเป็น Friend of Garnier อยากจะลองใช้ค่ะสำหรับ Garnier Tri-Acid ค่ะคุณงามความดีมีอย่างไรเชิญชวนทุกคนอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ Friend of Garnier ของเรา
อ่าเอาจะคุณหรือผมก่อน
ครับผมได้หมดเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเอาเป็นคุณสกายก่อนก็ได้
แบบนี้ โอเคครับก็อยากจะให้ทุกคนมาลองใช้นะครับเป็น Garnier เซรั่ม
<laughs> ครับ
Tri Acid Renew นะครับก็เป็นเซรั่มที่ผมว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวนะครับใครอยากผิวแข็งแรง รูขุมขนแลดูเล็กลงนะครับรอยดวงรอยดำกระจ่างใสมากขึ้นนะครับก็แนะนำให้ลองใช้เลยครับผม
อ่าครับ ใช่ครับก็จริงๆก็อย่างที่สกายบอกครับอันนี้ก็เรียกว่าเราอยากได้เผยผิวใหม่แล้วกันแล้วก็เหมือนอย่างที่บอกก็คือเป็นหยดผลัดผิวครับเราก็จะได้ผิวใหม่ขึ้นมาเลยครับแล้วก็อ่อนโยนด้วยแบบสามารถใช้ได้แบบใครที่ผิวแพ้ง่ายอะไรครับก็แบบใช้ได้รับรองว่าคุณจะได้ผิวใหม่แบบพวกเราสองคนแน่นอนครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังนะคะให้กับ Friend of Garnier สกายนานิค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตนะคะถ่ายภาพนะคะเพื่อเป็นสักขีพยานนะคะว่าวันนี้ค่ะได้กำเนิดเกิดใหม่แล้วนะคะสำหรับ Friend of Garnier ของเราทั้งคู่นะคะทั้งสกายแล้วก็นานินะคะในช็อตแรกค่ะขออนุญาตค่ะเป็นภาพของสกายและนานิค่ะเรียนเชิญพี่ๆช่างภาพได้เลยค่ะ นิวนะคะผลัดผิวหมองนะคะเดบิวต์ผิวใสไปเลยนะคะผิวจะไม่หมองคล้ำอีกต่อไปนะคะถ้าเรามาหยดผลัดผิวกันนะคะกับ Garnier Tri-Acid Serum ของเรานะคะ และที่สกายนานี้กำลังทำอยู่นะคะนั่นก็คือสัญลักษณ์ของ 3T นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของ 3T นั่นเองนะคะที่เป็นผลลัพธ์นะคะที่ Garnier Tri-Acid Renew นะคะสามารถทำได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะอย่างที่น้องได้บอกไปนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตค่ะ Friend of Garnier ของเรานะคะ ถ่ายภาพร่วมกับ Garnier Tri-Acid ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Garnier Tri-Acid Renew นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่นะคะน้องเขานะคะ เนื้อเซรั่มนะคะเหลวใสนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นถ่ายภาพบนเวทีร่วมกับสกายนานิค่ะ เรียนเชิญคุณชัยฤทธิ์นาสมยนต์ค่ะ ผู้จัดการทั่วไปแบรนด์ Garnier ประเทศไทยค่ะ และในลำดับถัดไปค่ะ เรียนเชิญคุณจานิสฟูค่ะ General Manager Consumer Product Division ประเทศไทยค่ะ Please welcome Miss Janice Fu on the stage to take a photo with the Friend of Garnier. ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Garnier Tri-Acid Renew ของเราในวันนี้นะคะ น้องเขานะคะ หยดผลัดผิวแน่นอนนะคะทำให้ผิวหมองคล้ำนะคะ กลายเป็นผิวใสได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ เหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยของเรามากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ที่อากาศที่ทั้งร้อนทั้งเหนอะหนะแต่ว่าน้องเขานะคะไม่ทำให้ผิวของเรานะคะนั้นเหนอะหนะหรือว่ามันเลยนะคะ และยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วยค่ะทุกคนค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะคือสัญลักษณ์ 3T นั่นเองนะคะ 3T นั่นเองนะคะเป็นประสิทธิผลนะคะของ Garnier Tri-Acid Renew นั่นเองนะคะที่เขาสามารถทำได้นะคะหลายๆท่านนะคะอยากจะลองใช้นะคะ สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่วัตสันเลยนะคะลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตนะคะ Friend of Garnier ของเรานะคะทั้ง Sky Nani นะคะถ่ายภาพนะคะกับท่านผู้บริหารนะคะพร้อมกับ Product ค่ะ Garnier Tri-Acid Renew ค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญคุณเนติมีนมณีค่ะผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อวัตสันประเทศไทยค่ะและคุณอิสราวดีมีป้อมค่ะผู้จัดการฝ่ายดูแลลูกค้าวัตสันประเทศไทยขึ้นถ่ายภาพพร้อมกับ Friend of Garnier Sky Nani ค่ะและท่านผู้บริหารจากทาง Garnier ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เอ๋เอ้า ค่ะ สวัสดี
อย่าลืมนะคะใครที่อยากผลัดผิวสวยผิวใสนะคะก็สามารถนะคะมาทดลองใช้นะคะ Garnier Tri-Acid Renew ของเราได้นะคะผลัดผิวหมองค่ะเดบิวต์ผิวใสแน่นอนนะคะยิ่งกับวันนี้นะคะ Friend of Garnier ของเรานะคะทั้งสกายทั้งนานิเลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะถ่ายภาพกับ Product นะคะ Garnier Tri-Acid Renew ของเราค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณเนตินะคะ และคุณอิสราวดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ ทีมงานจากทาง Garnier Thailand ค่ะขึ้นถ่ายภาพบนเวทีกับ Friend of Garnier ของเรา และทีมผู้บริหารจากทาง Garnier ค่ะ
ขอโทษจ้ะ ไม่ได้ตั้งใจ เชิญจ้า เชิญจ้า ต้องขอเลย รู้เราแล้ว เดี๋ยว เบาๆหน่อย โอ้เอง
ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Friend of Garnier คู่ใหม่ของเราในวันนี้นะคะทั้งสกายและนานิเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกท่านค่ะขอบพระคุณนะคะ ทีมผู้บริหารจากทาง Garnier นะคะ และทีมจากทาง Garnier ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ ให้กับ Friend of Garnier ของเราในวันนี้ค่ะ นอกจากเป็น friend แล้วนะคะ ยังเป็นผู้ใช้จริงอีกด้วยนะคะสำหรับ Garnier Tri-Acid Renew ของเราในวันนี้นะคะ หยดผลัดผิวค่ะทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้สกายนานีนะคะ ไปพักผ่อนสักครู่เพราะว่าอีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเป็น Exclusive Lucky Fan Event ด้วยนะคะ